รีวิว สี่ ปี สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ ม.กรุงเทพ สาขานี้จะได้เรียนอะไรกันบ้าง กด save คลิปนี้ไว้เลยครับ ปี หนึ่ง เข้าใจคอนเซปต์ให้เป๊ะแบบ artist เริ่มเรียนรู้และสร้างความเข้าใจด้านศิลปะการออกแบบ ตั้งแต่วิธีการคิดประวัติศาสตร์ พร้อมฝึก skill การดีไซน์เบื้องต้น ที่สามารถสื่อสารความคิดออกมาเป็นภาพได้ครับ ปี สอง ลองออกแบบจากโปรเจกต์จริง ใครอยากฝึกฝีมือออกแบบ ปีนี้ได้ทำแบบจัดเต็มแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกราฟิก ออกแบบภาพเคลื่อนไหว การถ่ายภาพ กำกับศิลป์ การออกแบบอัตลักษณ์องค์กร เป็นต้นครับ ปี สาม upskill แบบมือโปร ปีนี้จะได้ upskill การออกแบบเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง เช่น ออกแบบ packaging ออกแบบเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน การออกแบบภาพและตัวอักษร โดยนำความรู้ที่ได้มาสร้างผลงานให้ตรงกับโจทย์ในแต่ละปี พร้อมโอกาสฝึกงานกับองค์กรต่างๆ ที่สนใจครับ ปี สี่ โอกาสโชว์ของสร้างผลงานสุดปัง เน้นการ create งาน โดยจะได้พัฒนาผลงานจากปี สาม ให้ตรงตามโจทย์ และออกมาในรูปแบบสมบูรณ์มากขึ้น พร้อมทำ thesis นำเสนอผลงานที่สนใจผ่านนิทรรศการให้คนมาร่วมชมได้แบบสาธารณะ ใช้ทุก skill ที่เรียนมาสร้างสรรค์ผลงานชิ้นสุดท้ายก่อนเรียนจบครับ ถ้าน้องๆสนใจอยากเรียนต่อสาขานี้ อย่าลืมเช็คข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วมาเจอกันที่ม.กรุงเทพครับ